นี่ครับพารับชมนะอัปเดตรถเข้าใหม่ มีทั้งนี่ราคาประหยัด 479 ผ่อน 8,100 นะปี 19 สีเทาดำ รวมถึงมี Camry เข้ามาใหม่ 2.5 รุ่น G ปี 18 นะครับ คันนี้ราคาโคตรดีเลย 700,000 กลางๆ ผ่อนอยู่เท่าไหร่เองนะหมื่นนิดๆนะครับหมื่นนิดๆ12,000ประมาณนี้ รวมถึงมี Civic นะครับ ปี 20 ปี 21 เข้ามาราคา 500,000 กว่าบาท ตัว 1.8 EL มีทั้งสีดำ มีทั้งสีขาว รวมถึงพาชม Camry และ New Altis นะครับ ประมาณรวมๆกันนะเกือบ 30 คันนะในคลิปนี้นะครับ ใครสนใจดูให้จบอย่าพลาดนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับ ที่สนใจรถมือสองนะที่บริษัทเพชรยนต์ทุกคนทุกท่านครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งครับเป็กเพชรยนต์ที่บริษัทเพชรยนต์สาขา1เสรีไทย 68 มีนบุรีกรุงเทพครับคลังรถมือ 2 ที่ใหญ่ที่สุดในย่านนี้ ทุกรุ่นรวมกัน 400 คันนะครับ และถ้าเป็นเฉพาะ Altis เนี่ยประมาณ 50-60 คัน Camry ตอนนี้เติมสต็อกแน่น ๆ เลย มีอยู่ประมาณสัก 24 คันนะครับ รวมถึง Civic และ Accord ด้วยนะ รวมๆกัน 2 รุ่นนี้อีกประมาณสัก 20 กว่าคัน ใครสนใจรถมือ 2 นะครับ ทุกรุ่นติดต่อหาผมได้โดยตรงนะครับเป็กครับ ผู้จัดการฝ่ายขายบริษัทเพชรยนต์คัดรถมือ 2 คุณภาพเกรด A ให้พี่ๆรับชมกันแบบเนี้ยทุกวันนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาพี่ๆรับชมรถเข้าใหม่เพิ่งมาจอดเมื่อวานหลายคันเลย มีทั้ง Camry ครับ มีทั้ง Civic ครับ Civic ปี 20 แบบเนี้ยนะครับ ราคา 500,000 กว่าๆรวมถึง Camry ราคา 700,000 700,000 กว่าๆแล้วคุณได้หน้าใหม่ครับ และได้เป็น 2.5 ตัว G แบบนี้ก็มี รวมถึงเรามีตัวสปอร์ตนะครับ สีบลอนด์นะ สีออกบลอนด์เทานะครับ ที่อยู่ด้านนู้นนะครับปี 22 ก็มีนะครับ 2.5 รวมถึง Altis นะครับ ราคาเริ่มต้น 300,000 ปลาย 400,000 ต้นๆ ก็มีนะครับ ใครกำลังสนใจรถมือ 2 ทุกรุ่นนะครับ คลิปนี้คุณดูคลิปเดียวครบจบอย่างแน่นอน แต่ผมขออนุญาตนะครับ พารับชมไฮไลท์คือคันนี้นะครับ เพิ่งเข้ามาจอดเมื่อวานเลย Camry ตัวหน้าใหม่แบบนี้เป็นปี 18 ล็อตปลายปีครับ TNGA โฉมแรกของ Camry ครับ เพิ่งเข้ามาเลย 2.5 รุ่น G มีซันรูฟแล้วนะครับ ฟังก์ชันเหมือนกับตัวไฮบริดทุกอย่าง แต่เป็นตัวเบนซินล้วน ใครยังไม่อยากนะครับไปใช้ไฮบริดนะ คุณใช้แบบนี้นะครับ รถหรูระดับผู้บริหารครับ 2.5 ตัว G นะครับ ลายล้อแม็กจะได้เป็นอีกลายหนึ่งนะ จะเท่กว่าตัว 2.0 นี่ ได้ล้อลายนี้นะครับ แบบเดิมๆโรงงานนะ คันนี้เป็นปี 18 ปลายปีครับ เลขไมล์ 100,000 พอดีเลยอ่ะ 100,000 ก็อีกหลักร้อยนะครับ ไมล์ 100,000 ก็อีกหลักร้อยนะครับ ได้ตัวหน้าใหม่ 2.5 รุ่น G เดือนนี้ดอกเบี้ยเดือนสุดท้ายครับ 2.39 นะครับ คันนี้ฟรีดาวจะผ่อนอยู่ประมาณสัก 12,000 กว่า 13,000 ไปนะประมาณนี้นะ 12,000 ไปปลาย 13,000 ต้นๆนะครับ ผ่อนอยู่ประมาณนี้แบบฟรีดาวนะ ผ่อนแค่นี้เองนะครับ ใครสนใจ Camry สักคันครับ คุณได้สีขาวมุกครับ ไมล์แสนเดียวนะครับ ปี 18 ปลายปีนะครับคันนี้ได้ 2.5 นะครับ 2.5 จะมีซันรูฟนะครับ นี่ใบปลอดศูนย์ห้อยอยู่ พวกนี้เป็นรถผู้บริหารนะครับ เช่าใช้หมดสัญญา มีซันรูฟนี่เดี๋ยวเปิดตรงนี้ให้ดู นะครับคันนี้มีซันรูฟให้แล้วนะครับมีม่านข้างนะครับเบาะไฟฟ้าคู่หน้ากล้องถอยจอ touch screen navi ต่างๆ ครบเลยอ่ะฟังก์ชันเหมือนตัวไฮบริดเลยนะครับจะแตกต่างกันที่มันเป็นเบนซินล้วนนะครับเบรกมือแบบปรับไฟฟ้าใบปอดศูนย์อยู่ครบครับคันนี้ไมล์แค่แสนเดียวนะครับคุณได้ 2.5 ตัว G นะครับคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนคันนี้นะครับไม่ผิดหวังนะได้ไปแอร์หลังมีม่านไฟฟ้าหลังมีนะฟรีดาวน์นะผ่อนอยู่ประมาณ 12,000 ปลายๆ 13,000 ต้นๆแบบนี้นะครับได้ 2.5 ตัว G โคตรเท่เลยได้สีขาวมุกด้วย ฟังก์ชันครบครับ แค่คันแรกก็น่าสนใจแล้วเนาะใครสนใจนะครับ ทักมาหาผมได้โดยตรงไปครับเป็นผู้จัดการฝ่ายขายที่นี่ 065-951-3374 เพชรยนต์คันรถมือ 2 คุณภาพเกรด A ครับรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมค์กอไม้นะครับคันรถมือ 2 คุณภาพเกรด A ให้พี่ๆรับชมกันแบบเนี้ยทุกวันมาดูคันที่ 2 ครับ คันนี้นะครับปกติผมไม่ค่อยถ่าย Civic แต่คันนี้ผมว่าราคามันดีนะครับสีดำตัว EL ท็อปสุดของเครื่อง 1,800 นะ 1.8 ตัว EL ได้สีดำครับนะสังเกตนะครับ ตรงนี้จะเป็น minor change นะล้อถ้าได้ลายเนี้ยนะครับตัว EL เป็นออกสี ลมดำเนาะนะครับเป็นออกเทาเข้มๆแบบเนี้ย นะครับไฟหน้าเป็น LED projector ครับแล้วก็มีไฟตัดหมอกให้แล้ว ตัวท็อปสุดนะครับ 1.8 EL นะครับป้ายแดงออกมาประมาณล้านต้นๆนะตอนนี้นะครับรถปี 20 นะผมบอกเลยนะครับรถปี 20.21 ไมล์120,000ครับปี 20.21 ไมล์120,000ราคาโคตรดีเลย 579,579 คันนี้ฟรีดาวน์นะจะผ่อนอยู่ประมาณ คันนี้ฟรีดาวน์จะผ่อนอยู่ประมาณ 9,000 กว่าๆย้ำนะฟรีดาวน์ผ่อน 9,000 กว่าๆคุณได้สีดำปี 20.21 นะครับคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับเบาะเป็นไฟฟ้าแล้วกล้องถอยจอ touch screen อะไรต่างๆมีครบครับ Civic นะครับ 1.8 EL นะครับปี 20.21 คุ้มค่าคุ้มราคาแบบเนี้ยผ่อน 9,000 กว่าบาท มีที่เพชรยนต์สีดำและเดี๋ยวใครรอสีขาวผมมีสีขาวปี 20 ไมล์พอๆกัน ไมล์120,000ราคาเท่ากันเลย 579,000 อยู่ฝั่งข้างๆนี่เองเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับอย่าเพิ่งปิดกันนะเดี๋ยวพาไปดู Civic ราคาถูกสีขาวด้วยนะครับอีกหนึ่งคันนะครับทะเบียน 374 New Altis ครับ 1.6 นะครับ New Altis 1.6 รุ่น G ครับคันนี้ไมล์น้อยไมล์64,000 กิโลราคาแค่ 499,499 ฟรีดาวก็จะผ่อนอยู่ประมาณ 8,500 นะครับคุณได้ New Altis ไปใช้งานต่อนะ TNGA โฉมแรกครับช่วงล่างปีกนกคู่แล้วนะครับด้านหน้าดูสปอร์ตนะครับทะเบียนสวยทะเบียนให้ทะเบียนนี้ไปเลยนะครับ374นะคันนี้กระจกเดิมแท้รอบคันครับภายในสวยงามน่าใช้แอร์แบ็กนะมีให้7ใบความปลอดภัยมันดีอยู่แล้วนี่ ใบปลอดศูนย์ก็ห้อยอยู่แบบนี้นะครับใครสนใจนะ New Altis นะครับไว้ใช้งานต่อสักคันนะผมว่าคันนี้นะครับน่าใช้นะไมล์น้อยไมล์64,000ครับฟรีดาวน์ผ่อน 8,500นี่มีแต่คันเด็ดๆนะครับคลิปนี้นะครับคุณดูให้จบนะคลิปประมาณ 15-16 นาทีแต่คุณได้เห็นรถสวยๆที่เพิ่งเข้าใหม่ที่เพชรยนต์ครบถ้วนเลยคันนี้ขออนุญาตข้ามลูกค้าผมจองซื้อสดมานะครับลูกค้าผมจองซื้อสดมาคันนี้ผมขออนุญาตข้ามมาเป็นคันนี้ครับไมล์จะอยู่ประมาณสัก 70,000 กว่าๆ 80,000 ประมาณนี้เนาะนะครับ 3217 นะครับ Altis ครับ ราคาประหยัดนะ ได้ปี 19 ครับ เป็นโฉม Minor Change 19 ผลิตกลางปี คันนี้ราคาอยู่ที่ 410,000 บาท 410 ฟรีดาวน์นะ จะผ่อนอยู่ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 6,900 เองนะครับ ดอกเบี้ยพิเศษถึงแค่สิ้นเดือนนี้นะ 6,900 นะครับ คุณได้อัลติสไมล์หลักหมื่นนะครับ ปี 19 ไปใช้งานต่อได้เลย เดี๋ยวขอเช็คเลขไมล์คันนี้ไมล์ 76,000ไมล์ 76,000 กิโลนะครับ ทะเบียน 3217 นะครับ รถสวยน่าใช้ครับ ฟรีดาวน์ผ่อน 6,900 ได้ปี 19 ด้วยนะ 19 ถ้าเป็นโฉมใหม่ราคามันจะประมาณ 4 กลางๆ ถึง 4 ปลายๆ แต่ถ้าเป็นโฉมเนี่ยมันจะ 3 ปลายถึง 4 ต้นตามเลขไมล์ถ้าคุณอยากได้ราคาประหยัดกว่านี้ผมจะมีไมล์ประมาณแสนต้น130,000อะไรแบบเนี้ยนะครับ120,000อ่ะราคามันก็จะอยู่ 399 แต่ถ้าไมล์170,000อะไรแบบนี้ก็จะ 389 ปี 19 นะครับแต่ถ้าคุณเอาไมล์น้อยไปเลยนะ 60,000 70,000 คุณมาเล่นแบบเนี้ยนะครับผมว่ามันก็ดีนะเครื่องมันไม่ค่อยช้ำอ่ะไมล์น้อยกว่าครึ่งๆนะครับราคาแพงกว่าแค่หมื่นสองหมื่นคุ้มนะครับคันนี้ 410,000 บาทฟรีดาวน์ผ่อน 6,900 ได้สีเทาดำผมมีสีขาวสีเทาดำสีบลอนด์นะไมล์น้อยๆแบบเนี้ยสนใจติดต่อหาผมนะครับ 065-951-3374 ครับ ไลน์ครับ @PEK152 ครับ มาดูคันนี้กันนะที่แจ้งไปนะครับ Civic EL นะครับได้สีขาวมุกเท่ๆแบบเนี้ย 1.8 EL ไมล์120,000เท่ากับสีดำเลยแต่คันนี้จะเป็นปี 20 นะครับจด 20 คันสีดำตะกี้ 20 จด 21 นะครับฟังก์ชันทุกอย่างเหมือนกันนะครับล้อแม็กลายเท่ๆเป็นตัว Minor Change นะของโฉมนี้นะครับของโฉม FC นะครับเป็น Minor Change นะครับ ทรงสปอร์ตเท่ๆเครื่อง 1,800 ตัว EL ด้วยนะได้ปี 20 ครับจดคันนี้ปี 20 จด 20 ถ้าสีดำ 20 จด 21 นะครับเข้ามาพร้อมกันเลยนะครับรับมาพร้อมกันเลยสีดำคันหนึ่งสีขาวคันหนึ่งหล่อๆจัดๆแบบเนี้ยไมล์120,000นะครับได้ปี 20 เลยนะราคาป้ายแดงมันล้านอ่ะต้นๆอ่ะตอนนี้ 579,000 หายไปครึ่งนึงรถแค่ 4 ปีเองนะครับเป็นรถที่เขาเรียกว่ารถสำนักงานเช่าใช่ไหม4 ปีเปลี่ยนอะไรแบบเนี้ยนะครับบางที่ก็ 5 ปีเปลี่ยนบางที่ก็ 6 ปีเปลี่ยนนะแล้วแต่ contract แล้วแต่สัญญาของเขาแต่คันนี้คุณได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอน Civic FC เท่ๆแบบเนี้ยนะครับราคาเพียงแค่ 579,000 ผ่อนอยู่ประมาณสัก 9,500 9,600 อ่ะ ฟรีดาวน์นะผ่อน 9,500 9,600 คุณได้ขับ Civic หล่อๆแบบเนี้ยนะครับขับไปไหนไม่อายใครนะครับรถมันหล่อนะ Civic นะครับมันหล่อที่ตัวมันเองอยู่แล้วนะครับนี่ได้ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับนี่นะใครสนใจนะครับ Civic แบบนี้นะราคาแค่ 579,000 ผ่อนอยู่ 9,000 กว่าบาทฟรีดาวน์นะครับได้ปี 20 นะปีค่อนข้างใหม่เลยนะครับเป็นโฉม minor change ของเขาเนาะนะครับเบาะเป็นปรับไฟฟ้าแล้วนะครับมีกล้องถอยมีจอ touch screen นะเบาะเท่ๆนะครับ ในส่วนของรูปทรงเขาทรงสปอร์ตนะใครชอบ Honda นะคุณมาจัด Civic แบบเนี้ยคุ้มนะครับ500,000 กว่าบาทอะตอนนี้คุณไปซื้อได้แค่ Eco Car แต่คุณได้ขับ Civic นะตอนนี้ปีมันก็ไม่เก่าอะนะ20.21 อะไรแบบเนี้ยนะครับอ่ะมาดูคันต่อไปโซนนี้ต้องขออภัยนะครับแสงแดดมันแยงตานิดนึงมาคันนี้ครับมาดูคันนี้ครับคันนี้เป็นแบบไฮบริดแล้วนะครับเป็น Camry ปี 19 รู้สึกว่าจด 24 เลยนะครับลากจดกันไกลไปหน่อยนะครับคันนี้เผื่อใครสนใจนะครับปี 19.24 ไมล์ 70,000 ครับเป็นไฮบริดพรีเมียมนะครับตัวท็อปสุดเลยมีฐานบัญชาการนะครับมี ตัวปรับเบาะนะครับทางด้านหลังนะครับมีแอร์เป่าลมหลังทั้งคู่หน้าเนาะนะครับใครสนใจฟังก์ชันครบๆตัวท็อปครับแบตเตอรี่ยังรับประกันอีกประมาณ 5 ปีนะครับไมล์ 70,000 969,000 ครับสีขาวมุกตัวท็อปสนใจจัดได้จัดนะฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 17,000 นะฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 17,000 นะครับได้ Camry Hybrid ตัวท็อปประหยัดน้ำมันครับ20 กว่ากิโลลิตรนะครับใครสนใจจัดได้จัดนะครับ Camry Hybrid มีเพียบเลยนะครับ 7-8 คันสนใจทักมาได้มาดูคันนี้ครับไมล์น้อยครับ 1.6 รุ่น G ปี 19 นะครับแต่ไมล์น้อยมากไมล์ 93,000 ครับได้สีเทาดำนี่เผื่อใครสนใจนะทะเบียน 8315 คันนี้เลยสภาพสวยกริปครับกระจกเดิมแท้รอบคันครับคันนี้เคยรีวิวเดี่ยวไปแล้วนะใครสนใจทักมาเดี๋ยวผมส่งคลิปให้ดูภายในสะอาดสะอ้านครับ นะแอร์แบ็ก7ใบครับช่วงล่างปีกนกคู่นะครับนุ่มๆเนาะขับนุ่มๆไมล์ 93,000 ครับไมล์แท้ไมล์เดิมเป็นรถหน่วยงานประวัติศูนย์นะครับมาดูภายในสะอาดมากนะครับแอร์แบ็ก7ใบแอร์หลังมีให้แล้วช่วงล่างตรงนี้เป็นปีกนกคู่ครับนุ่มๆเนาะซ้ายขวานะครับแยกอิสระแล้วโครงสร้างเป็น TNGA โฉมแรกของ อัลติสเลยนะครับมาแล้วมาดูคันต่อไปนะครับคันต่อไปนะครับคันนี้เป็น New Altis ครับ 1.8 Hybrid Mid นะ Hybrid Mid สีเทาดำนะครับรถสวยน่าใช้ประหยัดน้ำมันนะครับ22ถึง24 โลลิตรนะเบาะภายในเป็นสีดำแล้วนะครับได้ปี 19.20 คันนี้ 569,000 ฟรีดาวจะผ่อนอยู่ประมาณสัก 8,600 9,600 9,500 ไปปลาย 9,600 นะครับได้ไฮบริดนะแล้วก็ไมล์ประมาณ 99,000 นะไมล์ไม่ข้ามแสนนะไข่พันโลนะครับเผื่อใครสนใจเนาะสำหรับตัวไฮบริดครับที่เป็นตัว Mid นะมันจะมีกล้องถอยแล้วครับมีจอทัชสกรีนให้แล้วเบาะหลังพับได้แล้วนะครับแตกต่างกันเล็กน้อยแล้วก็ไฟข้างหน้านะจะได้เป็นไฟแบบLED projector นะครับถ้าเป็นตัว Entry อ่ะหรือว่าตัว 1.6G อ่ะจะได้เป็นไฟที่มันเป็นโปรเจคเตอร์ธรรมดานะแต่อันนี้จะได้เป็น LED แล้วนะมันจะเป็นไฟสีขาวนะครับแต่ว่าถ้าเป็นEntry กับ 1.6G จะเป็นไฟออกสีส้มๆเนาะนะครับที่เป็นจุดแตกต่างกันนะหลักๆประมาณ 3-4 จุดนี้นะครับภายในก็จะได้เบาะไฟฟ้าด้านคนขับแบบนี้ นี่นะครับปรับไฟฟ้าได้แล้วนะคอนโซลสีดำครับรถสวยครับมีกล้องถอยมีจอทัชสกรีนให้ครบเผื่อใครสนใจนะครับแบบไฮบริดนะตัว Mid นะคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่ผมบอกเลยว่าซื้อได้นะครับตรงนี้นะเบาะหลังตรงนี้พับได้นะครับเบาะหลังพับได้มีที่วางแขนมีที่วางศอกพร้อมกับที่วางแก้วน้ำให้แล้วนะครับด้านหลังตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะมีแอร์หลังให้นะคอนโซลดำนะครับเบาะดำนะครับรถสวยน่าใช้ครับอีกหนึ่งคันนะที่เพชรยนต์นะไฮบริดนะครับเป็นตัว Mid นะแต่คันนี้นะครับใครอยากได้ไมล์น้อยๆไมล์ 93,000 ก็คันนี้ก็โอเค 499 นะครับปี 19 นะ19ล็อตปลายปีแบบนี้นะครับเป็นรถหน่วยงานครับรถเช่าหมดสัญญามือเดียวปลดระวางไปครับเดี๋ยวไปดูคันต่อไปนะครับผมจะมีNew Altis ที่ราคาประหยัดก็มีเนาะแล้วก็จะมี Camry นะครับมี Camry นะรวมถึง มีโซนนี้ดีกว่ามาดูโซนนี้ดีกว่า Camry ตัวไฮบริดนะครับ8075 คันนี้รู้สึกว่าไมล์ประมาณ 8-9 หมื่นเปล่าเดี๋ยวขอเช็คก่อน คันนี้ไมล์ 95,000 ครับเป็นปี 19.20 ครับไฮบริด พรีเมียมนะตัวท็อปสุดครับคันนี้ไฮบริดพรีเมียมตัวท็อปสุดครับฟังก์ชันครบครับมีตัว control ทางด้านหลังเนาะนะครับแล้วได้เป็นสีดำตัวท็อปครับไมล์ 90,000 กว่าๆนะคันนี้ 929,000 ผ่อน 16,000 กว่าๆนะครับ929 ผ่อน 16,000 กว่าๆคุณได้ตัวท็อปแบบนี้ได้สีดำแบบนี้นะครับนี่คันนี้ตัวสปอร์ตที่บอกไป ทะเบียนสวยจำง่ายด้วย270นะครับ เป็น 2.5 ตัวสปอร์ตจริงๆมันคือตัว 2.5G อ่ะในโฉมก่อน Minor Change อันนี้เปลี่ยนหน้าใหม่คุณดูนะครับกระจังหน้าเปลี่ยนใหม่แล้วนะเป็น Minor Change แล้วนะครับกระจังหน้าก็จะออกแบบอีกลายหนึ่งแต่ผมว่าตัวเก่าสวยกว่าอ่ะอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวเนาะนะครับส่วนภายในนะครับจะได้เป็นสีดำหมดเลยนะฝั่งนี้อันเนี้ยมันจะได้จอใหม่นะตัว Minor Change เนี่ยสังเกตจอนะมันจะเป็นจอใหม่แล้วนะครับแต่ว่าฟังก์ชันก็คล้ายๆเดิมนะครับก็เปลี่ยนรูปแบบนะครับภายในก็สะอาดสะอ้านครับ สีดำเนาะมีลาย Kevlar ไม้นิดหน่อยนะครับรถเข้าใหม่เห็นไหมรถเข้าใหม่รอปรับสภาพนะครับป้ายยังอยู่เลยนะถอดเบาะไปหนุนอยู่นะอันนี้ก็มีแอร์หลังนะครับม่านไฟฟ้าหลังฟังก์ชันเหมือนกับตัวไฮบริดเลยนะครับแต่ว่าจะได้เป็นตัวสปอร์ตเนาะถ้าเป็นปี 22 จะ minor change แล้วจะได้เป็นตัวสปอร์ตครับแต่ถ้าเป็นปี 22 ลงมา 21 20 เนี่ยจะเป็นตัว G เนาะถ้าเป็น 2.5 นะครับเครื่องเบนซินล้วนแบบนี้คันนี้ราคารู้สึกจะ 900,000 กว่าบาทนะเดี๋ยวผมขึ้นราคาให้รู้สึก 959 หรือเปล่านะครับไม่แน่ใจนะเดี๋ยวขึ้นราคาให้นะสำหรับคันนี้นะครับสำหรับ Camry 2.5 ตัวสปอร์ตปี 22 นะครับนี่รถสวยๆแบบนี้นะครับมีที่บริษัทเพชรยนต์เผื่อใครสนใจนะครับทุกรุ่นนะสามารถติดต่อหาผมได้โดยตรงครับ 065-951-3374 Line @PEK152 นะครับมาดูคันต่อไปนะครับน่าจะเป็นคันสุดท้ายแล้วนะสำหรับคันนี้ทะเบียน 7308 เลขไมล์ 100,000 กับอีก 4,000 เองนะไมล์ไม่เยอะไปไม่น้อยไปกำลังดีนะครับรถสวยน่าใช้นะครับได้สีเทาดำแบบนี้ราคาดีด้วย 479,000 479 ผ่อนอยู่ 8,100 ป่ะ 8,000 8,100 โอเคเลยนะฟรีดาวผ่อนแค่ 8,100 นะครับได้สีเทาดำอ่ะนะครับผ่อน 8,000 นิดๆนะครับ 8,000 นิดๆแบบนี้นะได้สีเทาดำครับไมล์ 104,000 ถือว่าไม่เยอะนะครับรถประมาณ5ปีก็วิ่งปีละ 20,000 อ่ะเดือนละพันไปปลาย 1,800 วันละก็60 โลอ่ะนะครับนี่ไมล์ 104,000 ไมล์แท้ไมล์เดิมนะครับรถหน่วยงานครับมือเดียวปลดระวางปลอดศูนย์เบาะแน่นๆตึงๆครับเพิ่งเข้ามาใหม่ประมาณไม่กี่วันเนาะ4 วัน 5 วันประมาณนี้นะครับก็รอปรับสภาพอยู่นะครับรถเพิ่งเข้าใหม่นะคันนี้ใครสนใจจัดได้จัดครับได้ไปไม่ผิดหวังรับประกันนะคันนี้คุณได้ไปไม่ผิดหวังครับ New Altis ราคาประหยัดครับ 479,000 ผมถ่ายตั้งแต่มันเข้าใหม่เลยนะครับคุณไปไล่ดูคลิปเก่าได้ถ่ายตั้งแต่มันเข้าใหม่สภาพกริปมากคันนี้ราคากำลังดีนะครับรถสวยน่าใช้แบบนี้มีที่เพชรยนต์เดือนนี้นะครับ ดอกเบี้ยนะครับเริ่มต้น 2.39 เดือนสุดท้ายแล้วนะครับใครสนใจนะเซ็นสัญญาไว้ก่อนนะครับรับรถต้นปีได้เลยนะครับใครสนใจก็จัดได้จัดนะช่วงนี้นะครับ 0659513374 Line @PEK152 ครับก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ครับจะได้ไม่พลาดการอัปเดตรถสวยเข้าใหม่แบบนี้ครับวันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ